ฟังครับ ฟังตึงวันนะครับ วิทยุ
นี่โล วิทยุ ไปไหนก็บ่ตวยครับ
ฟัง สวท. มาเมินละเจ้า ติดต๋ามเพลงของสารคดีพ่องเนาะ ฟังข่าวสาร ห่อขนมตวย ฟังตวย อาทิตย์นึ่งก็ไปตึงวันนะกะ หนังอยู่นี่แล้ว
นี่คือสื่อดั้งเดิมที่อยู่คู่คนไทยมาเกือบ 100 ปี แม้พฤติกรรมการเปิดรับสื่อของประชาชนจะเปลี่ยนแปลงไป และมีช่องทางให้เข้าถึงหลากหลายขึ้น เรายังคงทำหน้าที่สื่อสารมวลชน เพื่อสร้างการรับรู้ สร้างความเข้าใจ และสร้างความเชื่อมั่นในข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นกับประชาชน ทั้งในยามปกติและเมื่อเกิดภัยพิบัติ น้ำท่วมพะเยาครั้งนี้ถือเป็นภัยพิบัติ ชาวบ้านเดือดร้อนกันทั่วหน้า สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพะเยา ยังคงทำหน้าที่แจ้งข่าวสาร รายงานสถานการณ์ เตือนภัย และสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้าน
มาจากข่าวสารวิทยุออนไลน์ เปิ้นก็บอกว่าหื้อเกียมของหนีน้ำ เอายกของขึ้นเจ้า
ฟัง สวท. นักเปิดข่าวน้ำท่วม เปิ้นเก็บของไว้ตี้สูงก็รีบเก็บ โทรไปหาลูกหาหลานไปจ้วยกั๋นเก็บ หลัวขึ้นเฮียนเนี่ยกั๋นนี่ไทย
เครื่องรับวิทยุหรือทรานซิสเตอร์ เป็นตัวเลือกหนึ่งในการรับข่าวสารได้ดี เมื่อเกิดภัยพิบัติ หรือเกิดเหตุฉุกเฉินติดต่อสื่อสารกันไม่ได้ อยู่ใกล้ไกลและลึกแค่ไหน ก็รับฟังได้อย่างสะดวก อีกทั้งยังราคาถูก แม้ไม่มีไฟฟ้า มีแค่ถ่านไฟฉายก็สามารถใช้ได้ ทำให้ได้รับฟังข่าวสารได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงที
ฟังตลอดอะเจ้า วิทยุนี่นะ มันเป๋นยาชนิดนึ่งอะ วันไหนบ่ได้เปิดนี่มันก็ใจ๋บ่ดีอยู่ มันม่วนแน่ เป๋นยากำลังใจ๋ชนิดนึ่ง วิทยุนะ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพะเยา ยังคงมุ่งมั่นทำหน้าที่ให้ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้ผู้ฟังผู้ชมมีภูมิรู้ มีสติปัญญาดี และมีจิตใจที่งดงาม ดังสโลแกนที่ว่า วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข